สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราไม่ได้เจอกัน คุณครูก็เลยมาพบกับนักเรียนอาทิตย์นี้ค่ะ ซึ่งอาทิตย์นี้เราก็ยังจะอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าอยู่นะคะ การพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย จากครั้งที่แล้วคุณครูได้สอนการม้วนหน้าและการม้วนหลังไปแล้ว ในวันนี้ครูก็จะมาสอนการทำท่าล้อเกวียนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมการทำปฏิบัติท่าล้อเกวียนกันนะคะ เรามาดูความหมายของการยืดหยุ่นร่างกายกันก่อนเลยนะคะ
การยืดหยุ่นร่างกาย ยืดหยุ่น เป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่ส่งเสริมให้เกิดสมรรถภาพทางกายหลาย ๆ ด้าน เพราะต้องใช้ความแข็งแรง ความอ่อนตัว การทรงตัว และความสัมพันธ์ของประสาทและกล้ามเนื้อการฝึกยืดหยุ่นเป็นประจำจะทำให้มีทรวดทรงดี ร่างกายแข็งแรง และสามารถทำกิจกรรมอื่น ๆ ได้ดี
ล้อเกวียนเป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไว มีการถ่ายน้ำหนักตัว การเคลื่อนไหวไปทางด้านข้างด้านใดด้านหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยนะคะ
วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ยืนแยกเท้าประมาณหนึ่งฟุต กางแขนให้ขนานกับพื้น สอง เอียงตัวไปด้านข้าง วางมือลงบนพื้น พร้อมกับถีบเท้าขึ้นไปในอากาศ สาม ใช้มือทั้งสองดันพื้นในขณะที่เหวี่ยงขาทั้งสองข้างไปด้านข้างของลำตัว สี่ ขณะที่ขาทั้งสองลอยอยู่ในอากาศ ให้งอเข่าหรือเหยียดขาตรง ห้า วางเท้าลงบนพื้นทีละข้าง กลับสู่ท่ายืนตรงกางแขน
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวอย่างการทำท่าล้อเกวียนที่ให้คุณครูให้นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นี้นักเรียนเข้าใจไหมคะ ค่ะ การปฏิบัติท่าล้อเกวียนนะคะ ไม่เหมาะแก่การปฏิบัติพื้นผิวที่เป็นขรุขระแข็ง เช่น พื้นปูน พื้นดินนะคะ เพื่อความปลอดภัยนักเรียนควรปฏิบัติบนเบาะหรือพื้นสนามหญ้าเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ไม่มีใบงาน หรือแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเพื่อเป็นการลดภาระงานของนักเรียน แต่นักเรียนอย่าลืมตามงานที่ยังค้างคุณครูส่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ